12:19 น.หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธ ท่านไดธุดงค์ถึงบ้านดงมหาวันนะครับ
นมอ่ะนมให้คนท้อง
ในขณะนี้นะครับถึงบ้านดงมหาวันแล้ว
นมมาให้คนท้องเลย
อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นี่นะครับ บ้านดงมหาวัน ซึ่งก็จะมีญาติธรรมที่ท่านมารอ กราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ
ครับสาธุ
นะครับก็ฝากญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเข้ามาแล้วติดตามรับชมนะครับทั้งทางเพจ Facebook และทาง YouTube นะครับตามดั้มซิ่งทุกท่านทุกคนนะครับผม ครับขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาช่วงเที่ยงกว่าแล้วนะครับ
ติดตามมาหลายเนาะ เก็บไว้บูชาเนอะเก็บไว้ในรถเนอะครับผมได้มีรถมาเก็บเนาะ แม่จันเชียงราย จับได้ครับผมจับเลย มือจับได้เลยครับผม ครับ
สาธุครับผมเก็บพวงมาลัยไว้บูชาพระนะครับ ผม
ครับผม กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบครับอ๋อเจี๊ยบน้ำผึ้ง เอาไปคู่กันเลย อ๋อนี่มะขามกับข้าวนี่ข้าวเหนียวเนาะครับผม
มะขามกับข้าวเหนียวครับสาธุอนุโมทนาบุญครับ วางได้นะครับด้านหลังหลวงตาผ่านแล้ววางลงได้เลยนะครับ ครับดัง
วางเลยเดี๋ยวเก็บเนาะเดี๋ยวรถตั้งหลัง
ผ้านี้ถวายไหมครับ ถวายครับหลวงตา เป็นพระคุณหนูครับ
พระคุณหนู
พระคุณหนูครับ
เอาหมวกออกครับ เอาหมวกออกครับครับ
สวัสดีทุกท่านทุกๆคนนะครับ โอ้จุดนี้ยายทำเยอะมากครับที่ท่านรอ
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลย ร้อนไหม แดดร้อนค่ะ รอหลวงปู่อยู่รอกำลังใจหลวงปู่อยู่
หลวงตาถามว่าแดดร้อนไหมนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผมในช่วง เที่ยงกว่าๆนะครับ หลังจากที่ท่านพักเท้าช่วงเที่ยงนะครับตอนนี้ ท่านก็ธุดงค์มุ่งหน้าต่อเลยนะครับ ซึ่งอากาศตอนนี้ร้อนนะครับเนาะร้อนแล้วนะครับแป๊บเดียวเอง เมื่อเช้านี้ครึ้มนะครับคิดว่าจะไม่มีแดดแล้วนะครับ ซึ่งมองจากจุดนี้ไปนะครับพี่น้องญาติธรรมเยอะมาก นะครับที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น
ยกเลยยกถวายแล้วนะครับ
เก็บพวงมาลัยไว้เลยนะครับเก็บพวงมาลัยไว้เลยนะ น้ำแบ่งเอาเลยครับ
นี่ข้าวนี่ถวายบอกครับ ถวายแม่บุญละพวงมาลัยบูชาเนอะ วางลงเลยครับหลวงตาเข้าแล้วเนาะหลวงตารับแล้วเนาะ ครับผม
โอ้
ไอ้ฝากนี่เลย เอามาช่วยผม เอานมมานะเอานมมาหน่อยครับแม่คนแม่
นมให้คุณยายป่ะพี่ คุณยายนมให้เด้อ
เอาน้ำผึ้งมาน้ำผึ้งมา ขอน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งด้วยนะครับ มีนมมีน้ำผึ้งมาให้คุณยาย
ตาให้ มงคลนะ เอาคุณยายเนี่ยครับ
คุณตาให้น้ำผึ้ง ให้นมคุณยาย นะครับ
ความเมื่อยบ่
เก่งจ้า
<laughs>
ผ่านแล้ววางเลยนะจ๊ะผ่านแล้ววางเลย จ้า
มาอีกครับนม
นมนมไหมยาย
รอนมด้วยพี่ รอนมครับรอนม จับไว้ก่อนนะครับจับไว้ก่อน
ครับ ครับผมสาธุ
ผมตามท่านมาตั้งแต่ดอยหลวงครับ
เดี๋ยวมีรถเก็บข้างหลังเนาะ
เดี๋ยวมีรถรับด้านหลังนะครับ นะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับเนี่ย บรรยากาศได้ทำเยอะมากครับ
ปีแล้วปีแล้ว ปีใหม่ปีใหม่
ครับก็มี ขณะนี้นะครับหลวงตาธุดงค์มาถึงหน้าวัดดงมหาวันนะครับนี่ หน้าวัดดงมหาวัน ตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ จับน้ำก่อนคุณแม่จับน้ำก่อนครับ คุณแม่จับน้ำก่อนจับน้ำก่อนสาธุครับผม ครับนี่ก็ท่าน เจ้าอาวาส26 พรรษานะครับเจ้าอาวาสวัดดงมหาวัน ตำบลดงมหาวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับ
นั่งลงนะครับนั่งลงพี่ยิงนั่งลงครับแม่นั่งลงนั่งลงนั่งลงพี่ยิงนั่งลง
อยู่วัดดงหาวัน พระห้าเณรเก้า ไม่มีครับ หลวงตาจะแวะเยี่ยมไหม
วัดประจำตำบลครับวัดอยู่ที่ปตท ใหม่นะครับ
นั่งลงนะครับนั่งลงนะครับนั่งลงเนาะ
เลยตั้งพระพุทธรูปให้หลวงตาจะแวะ
ครับมีสภาพแข็งแรงหลวงตาครับผม
สาธุสาธุครับ
จะไปออสเตรเลียค่ะ
ตามออสเตรเลีย
ขอให้ผ่านค่ะ
บ้านหลวง แรกไปทำวัดเด้ออยู่บางสุทอเด้อผู้ใหญ่
ครับแก้มด้วยถวายครับ
วัดดงมหาวันนะครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงวัดหน้าวัดดงมหาวัน นะครับ วัดดงมหาวัน
ขนมมาก็ได้
อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับทุกท่านทุกคนครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม